หลังจากที่ทริกเกอร์นะครับเก็บภาพสวยๆที่ฮานะแลนด์ไปฝากเพื่อนๆแล้วนะครับพิกัดก็บอกเลยนะครับอยู่ที่อำเภอเอราวัณจังหวัดเลยนะครับเพื่อนๆก็สามารถที่จะเช็คอินที่นี่ที่พิกัดนี้ได้เลยนะครับสวยงามมากๆแนะนำนะครับก็ได้ไปทานอาหารได้เก็บภาพวิวสวยๆที่นี่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to
ชวบแล้วทริกเกอร์ก็พาท่านผู้ชมนะครับมาอยู่ที่นี่เลยนะครับที่โรงแรม AU Place นะครับที่ตัวเมืองจังหวัดเลยนะครับและนี่นะครับนี่สระว่ายน้ำนะครับด้านหลังของเรานะครับซึ่งเย็นนี้นะครับเราจะต้องชุ่มฉ่ำกันแน่ๆนะครับนี่บรรยากาศความสวยงามนะครับของโรงแรมนะครับเป็นไงครับพอได้ไหมครับนี่พอได้ไหมครับ และนี่เลยนะครับสระว่ายน้ำใสๆนะครับโอ้โหแบบ เห็นแล้วแบบอยากกระโดดลงไปเลยนะครับซึ่งแบบ ตอนนี้กลับมาถึงช่วงเย็นนะครับเราก็จะใช้เวลาช่วงนี้นะครับที่จะ เล่นน้ำซึ่งช่วงนี้แหละเป็นช่วงที่เราน่าจะแช่น้ำเล่นเพื่อความเติมความสดชื่นนะครับนี่แล้วก็ น้องพอสนะครับก็อยากจะมาเล่นน้ำด้วยวันนี้นะครับก็ มาเล่นน้ำด้วยกันครับ น้ำในสระนี่ <laughs> เย็นมากๆท่านผู้ชม แล้วก็สดชื่นมากๆด้วยนะครับก็ที่นี่นะครับที่โรงแรม AU Place นะครับซึ่งจากฮานาแลนด์นะครับก็ กด GPS มาที่ AU Place นะครับขับรถมาเรื่อยๆตาม GPS ถึงที่หน้าโรงแรมแบบง่ายๆนะครับมาง่ายมากครับที่นี่ครับ AU Place ครับ ครับท่านผู้ชมเช้านี้ทริกเกอร์พามาอยู่ที่ภูเรือนะครับสถานที่สวยงามแบบนี้นะครับต้องที่นี่เลยครับลานนาคาเฟ่ภูเรือ ที่ลานนาคาเฟ่มีมุมถ่ายรูปสวยๆแบบเยอะมากๆนะครับ ซึ่ง น่าจะเป็นที่ถูกใจกับเพื่อนๆหลายๆคนนะครับ มากับพายุแน่ๆเลยนะครับ มากับฝนนะครับวันนี้ และตอนนี้นะครับทริกเกอร์ก็มาอยู่ที่นี่ครับที่คาเฟ่ที่หนึ่งนะครับ ซึ่งจะมาเก็บภาพที่นี่เขาบอกว่า วิวก็โอเค มากับพายุแน่ๆเลยนะครับ มากับฝนนะครับวันนี้ และตอนนี้นะครับทริกเกอร์ก็มาอยู่ที่นี่ครับที่คาเฟ่ที่หนึ่งนะครับ ซึ่งจะมาเก็บภาพที่นี่เขาบอกว่า วิวก็โอเค และจุดเช็คอินที่นี่นะครับก็เป็นจุดเช็คอินที่เราจะ มาทานอาหารร้อนๆนะครับ กับบรรยากาศที่แบบท่ามกลางฝนนะครับ ที่นี่เลยนะครับ ที่มีดีมีนา อาหารมื้อนี้นะครับ ก็มาดูกันเลยว่าเป็น ถาดกับปินโตนะครับ เห็นไหมครับปินโตคิดถึงสมัยตอนเป็นเด็กใช่ไหมครับหิ้วไปที่โรงเรียนอ่ะเดี๋ยวเรามาแกะกันเลยนะครับ น่าทานทั้งนั้นเลย แกงป่าหมูหน้าตาน่าทานมากๆนะครับ แล้วก็ยังมีผัดผักรวมนะครับ ซึ่งแบบกลิ่นนี่หอมโชยออกมาเลยนะครับ แล้วก็ยังมีข้าวสมุนไพรนะครับ หลากสีเนื้อย่างนะครับ กับน้ำแจ่วนะครับ ซึ่งแบบ อากาศแบบนี้นะ ทางร้านยังให้น้ำสมุนไพรตะไคร้นะครับ ซึ่งกลิ่นนี่หอมมากๆ เดี๋ยวเราลองชิมกันหน่อยนะครับ ว่าจะสดชื่นขนาดไหนครับ สดชื่นมาก ทานอาหารเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็มาเดินย่อยอาหารนะครับ มาที่สะพานที่ยื่นออกมาทางทุ่งนานี่เลยนะครับ บรรยากาศก็ดีฟินก็จะมาเก็บภาพนะครับ ทางด้านนี้ให้กับท่านผู้ชมได้เห็นภาพกันบ้าง ว้าว อากาศดีจังเลย ถึงเวลาเดินทางกลับแล้วนะครับ ก็ยังไม่อยากจะกลับสักเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าตอนนี้ก็ นาฬิกาก็เดินเร็วมากเลยนะครับ ก็ทำให้เราจะต้องเดินทางกลับนะครับ ในช่วงเย็นนะครับ วันนี้ก็คลิปดีๆแบบนี้นะครับ ก็ฝากท่านผู้ชมนะครับ กดไลค์กดแชร์ Subscribe นะครับ ให้กับช่องภูภัสฟิล์มด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้กันนะครับ ก็คลิปต่อๆไปทริกเกอร์พาไป